ติดตั้งไฟนอนนาหนึ่งชุดใช้งบประมาณเท่าไหร่ โอ้โห แพงมาก ติดตั้งก็ยุ่งยาก ต้องนี่เลยไฟโซล่าแบบพกพา ใช้งานง่าย มีแบตในตัวมาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แท้ไว้เก็บพลังงาน ใช้งานก็ได้ เป็นแบตสำรองก็ดี สว่างยาวนานตลอดทั้งคืน ไม่ว่าจะพกไปไหน จะในไร่หรือในสวนก็ทำได้สบาย หายห่วง ที่สุดกับปัญหาค่าไฟแพง ต้องนี่เลยโซลาร์เซลล์นอนนา ไฟอเนกประสงค์ที่ทำให้ค่าไฟของคุณเป็นศูนย์บาท เป็นไฟฉุกเฉินก็ได้ เป็นไฟฉายก็ดี ไฟนอนนาตัวนี้มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังงานได้ในตัว หมดปัญหาเรื่องค่าไฟแพง อเนกประสงค์สุดๆ ใช้งานได้หลากหลายกับโหมดความสว่างที่ปรับได้ตามต้องการ โหมดที่ หนึ่ง ไฟฉายความแรงสูงสว่างสะใจไกลกว่า สามร้อยห้าสิบ เมตร โหมดที่ สอง ไฟแบบกระจายสว่างครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ และโหมดที่ สาม ไฟฟลูออเรสเซนต์ความสว่างที่เทียบเท่ากับไฟบ้าน และมีประสิทธิภาพในการไล่ยุงไล่แมลงในตัว หมดปัญหาเรื่องยุงและแมลงกวนใจไปได้เลย พกพาไปได้ทุกที่ส่องสว่างได้ทุกเวลา ชาร์จไฟในตอนเช้า ส่องสว่างในตอนกลางคืน กับแผงโซลาร์เซลล์แท้ที่กันน้ำกันแดดทนต่อสภาพอากาศ สามารถชาร์จแบตได้แม้สภาพอากาศไม่เป็นใจ แบตเตอรี่ความจุ หกพัน แอมป์เป็นแบตสำรองก็ได้ เป็นไฟฉุกเฉินก็ดี พกพาสะดวก แบตอึด ทนนาน มอบความสว่างให้ยาวนานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมง และยังไม่พอโซลาร์เซลล์ตัวนี้ยังสามารถใช้แทน power bank ได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้ ผ่านสายชาร์จด้านหลังแบบนี้เลย พกพาง่ายไม่เสียเวลาติดตั้งเมื่อเทียบกับโซลาร์เซลล์แบบปกติแล้วราคาก็แพง ต้องเสียเวลาติดตั้งอีก และในส่วนของความสว่างไฟนอนนาตัวนี้สว่างกว่าโซลาร์เซลล์ทั่วไปแบบเห็นๆ เหมาะกับการใช้งานได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน นอกบ้าน ในนา ในไร่ ในสวน เข้าป่าตั้งแคมป์ นอกจากนี้โซลาร์เซลล์ตัวนี้ยังแถมหลอดไฟมาให้ถึง สาม ดวง สามารถใช้ร่วมกันได้แบบนี้ แค่เสียบสายเสร็จแล้วก็นำไปติดตั้งตามที่ต่างๆ แค่นี้เราก็มีไฟสวนแบบสวยๆ ไว้ใช้งานตลอดทั้งคืนแล้ว เป็นยังไงบ้างไม่ธรรมดากันเลยใช่ไหมครับ กับไฟโซลาร์เซลล์อเนกประสงค์ตัวนี้พกพาได้ ใช้งานง่ายความสว่างก็ดี เป็นแบตสำรองในตัวได้อีก ครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสำหรับใครที่สนใจโซลาร์เซลล์อเนกประสงค์ตัวนี้ปกติราคาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้มีโปรโมชั่นให้ในราคาแค่
หกร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห ลดขนาดนี้ไม่จัดไหวหรอแค่
หกร้อยเก้าสิบ
พร้อมชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบครบเซตและหลอดไฟให้อีก สาม หลอดทั้งหมดนี้
หกร้อยเก้าสิบ บาท
ราคานี้รับประกันให้ด้วยถึง หนึ่ง ปีเต็ม มีบริการหลังการขายแบบครบครัน พร้อมบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย สินค้ามีจำนวนจำกัดสั่งด่วนจิ้มเลย